สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันใน Wuthering Waves นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้จะมาดูแถลงการณ์ของ Developer ของเกมเรานั่นเองเนาะก็เขามีประกาศมาจากการ ที่เกมเปิดตัวได้ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามีปัญหาอะไรต่างๆ ตามมากันแบบลืมล่ำไปหมดเลยเนาะดราม่าอะไรเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเขาปล่อยตัวของการแถลงการมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ก็เป็นแถลงการในเวอร์ชัน1.0 เนาะและการอัปเดตการปรับปรุงต่างๆ ที่จะตามมาในอนาคตนะครับ ก็ผมจะสรุปให้แบบคร่าวๆแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวมีขึ้นเป็น text ที่ผมเขียนสรุปแยกไว้อีกทีนึงให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเรื่องปัญหาของระบบ Echo นะครับการได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีนักเกี่ยวกับตัวของระบบ Echo ของเกมนี้นะ ก็เดี๋ยวในเวอร์ชัน1เนี้ยนะครับเวอร์ชันที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีการปล่อยตัวของอีเวนต์นะครับแบบจำกัดระยะเวลามาก็คือ Court Cleansing ซึ่งเจ้าอีเวนต์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ตัวของอาการ เรียกว่าไงล่ะ ได้วัตถุดิบในการอัพเลเวลเกี่ยวกับ Echo ของเราต่างๆเนี่ยเบิ้ลคูณ 2 นั่นเองนะครับ ก็จะช่วยให้เรานั้นอัพ Echo กันได้ดีขึ้น อันนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับระบบ Echo ล้วนๆเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราผู้เล่นทุกคนเนี่ยประสบปัญหาทั่วหน้าเหมือนกันหมด ที่เหลือจะเป็นของในเวอร์ชัน1.1 ครับว่าเดี๋ยวเขาจะมีการปรับปรุงเรื่องของการใช้เงินใช้ ทรัพยากรในการอัพผมเข้าใจว่าควรปรับน้อยลงนะเพราะว่าการที่เราฟาร์มเฟิร์มอะไรมามันก็ใช้อัพได้ไม่เยอะเนาะอันนี้เป็นเรื่องของ 1.1 ผมข้ามนะไว้ก่อนนะครับแล้วเราอยู่กันกับปัจจุบันก่อนเนาะ 1.1 ช่างมันใครสนใจอยากดูเองมาอ่านละเอียดกันเองได้ใต้คลิปละกันผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เนาะตัวลิงก์ต้นทางนะครับแล้วก็ในอนาคตเขาบอกว่าจะมีตัวของ Wave Plate Storage System ด้วยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการดอง Wave Plate ได้มั้งอารมณ์แบบเอาไป craft เป็นก้อนอะไรประมาณนี้มั้งก็เดี๋ยวว่ากันนะครับเป็นในอนาคตเนาะแล้วก็มีเรื่องของการชดเชยนะครับก็มันจะมีปัญหาช่วงแรกที่มีการย่อย Echo เอา Echo ที่อัพแล้วไปย่อยไปอัพต่อแล้วมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละก็รวมๆเนี่ยแต่เขาชดเชยเป็นเงินในเกมให้เรานะครับที่1ล้านเลยนะจะได้1ล้าน Shell Credit นะครับในวันที่10อันนี้คือสคริปต์รวมมาตรงนี้เลยนะเป็นปัญหาที่พบเจอผ่านมาแล้วเหมือนเขาชดเชยไปหน่อยๆแล้วแต่อันนี้เดี๋ยวชดเชยซ้ำให้อีกละกันนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มาต่อกันที่อันนี้ ก็เขาบอกว่าต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผู้เล่นทุกคนนะครับประสบปัญหาตรงนี้แล้วทางทีมงานเนี่ยรับมือกับปัญหาได้ไม่ดีนักก็ทีมงานก็เรียกว่าไงดีรู้ตัวนะครับก็รู้สึกสำนึกผิดนะครับก็ออกมาขอโทษว่าบางทีทีมงานอาจจะชดเชยได้ไม่ดีพอตอบกลับได้ไม่ดีพอนะครับสำหรับใครที่ส่ง ticket อะไรต่างๆเข้าไปก็จะชดเชยเป็น Crystal Solvent เพิ่มให้ด้วยนะครับ20 อันก็คือไอ้เจ้าตัวแกะ stamina นั่นเองครับได้20 อันเลยนะเยอะมากครับเพราะว่าแกะอันนึงคือได้60 Wave Plate ไงเดี๋ยวจะชดเชยให้นะครับจะได้ภายในวันที่3มิถุนายนนี้ครับคือแบบเร็วๆเลยวันนี้ที่ผมทำคลิปวันที่1แล้วนะอีก2วันเท่านั้นนะครับเผลอๆพรุ่งนี้ก็อาจจะได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> มาต่อนะครับก็เรื่องของคำอธิบายอาวุธ5ดาวผิดอันนี้เป็นปัญหาของคนที่เล่นภาษาญี่ปุ่นเนาะก็ดราม่าหนักเลยครับอันนี้ไปตามกันเองละกันอันนี้มันอีลุงตุงนางมากเอาเป็นว่าเขาก็มาอธิบายแถลงการเพิ่มเติมให้แล้วก็จะชดเชยตัวของ one time compensation ให้นะครับก็คือจะให้ตัว forging tie 5 อันนะครับกับทุกคนเลยนะครับ all rover เนาะก็ เรียกว่าดีรับทราบปัญหาแล้วแหละแล้วก็ทำการแก้ไขแล้วแต่ไม่รู้ว่าคนที่ประสบปัญหาตรงๆเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาให้ได้ระดับไหนแต่เอาเป็นว่าผู้เล่นที่ไม่รู้อีโหน่กับเขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ตัวของลูกกาชาเปิดตู้อาวุธกัน5อันนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับอยู่นิ่งๆก็ได้กันไปนะแต่คนที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาก็รับผลกระทบหนักนะโดนหลอกไปเปิดอะไรเงี้ยอันนั้นคนละเรื่องกันนะครับผมไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกันนะเราไม่เกี่ยวกับเขาเราไม่รู้เรื่องด้วยเนาะ ก็จะได้ภายในวันที่3นะครับตัวของลูกกาชาอาวุธตู้ limited นะครับวันที่3ถัดมาก็เป็นตัวของอีเวนต์ในตอนนี้นะครับ Overdash Club นะครับอันนี้ผมบ่นทุกวันเวลาที่ผมไปเล่นมีเหมือนไม่มีเนาะมันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับเข้าไปกระโดดก็แก๊กแป๊บเดียวเสร็จรับรางวัลก็จริงๆมันก็ดีแหละมันเหมือนได้รับรางวัลเปล่าๆแต่ก็ เหมือนเขาได้รับ feedback ไปว่าอยากให้มันมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้ทีมงานบอกเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเขาจะมีตัวของอีเวนต์มาให้เพิ่มนะครับชื่อว่า Wuthering Exploration ก็ตามชื่อเลยครับน่าจะให้สำรวจ map เพิ่มเติมกันและรับรางวัลต่างหากเพิ่มไปอีกด้วยนะคือ Overdash Club ก็ยังอยู่นะครับเราได้กันอยู่แล้วและอีกกิจกรรมที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้รางวัลเป็น800 เพชรนะครับแล้วก็ตัวแลกรับ Echo ทองนะครับ2อันเลยนะ Echo 1 แล้วก็ Echo 2นะครับแล้วก็ได้ Premium Tuner กับ Premium Seal Tube นะครับในการเอาไปใช้ Up Level Echo ของเรานั่นเองระดับสีทองนะครับก็เดี๋ยวให้อีกเนาะโดย Event Duration เนี่ย13นะก็นานหน่อย ก็เรียกว่าอันนี้นาน <laughs> นาน เริ่มวันที่13เลยนะครับก็รอกันไปแล้วกันแต่ก็คือเดี๋ยวเขามีเพิ่มอันนี้ให้อันนี้เรียกว่าเป็นกิจกรรมแบบ ฉุกเฉินแล้วกันไม่ได้มีใน plan เนาะเดี๋ยวเขาเพิ่มตรงนี้ให้เราก็รอรับกันไปนะ แล้วก็ตัวของอัปเดตในอนาคตนะครับเรื่องของไทม์ไลน์การอัปเดตของเกมอันนี้แหละที่เป็นเรื่องใหญ่แล้ว เป็นเรื่องที่ว่าหลังจากได้รับฟัง feedback อะไรต่างๆนานามาแล้วเนี่ยทางทีมงานตัดสินใจว่าจะให้ทุกคนได้รับประสบการณ์ในรูปแบบของ Early Access นะครับคือได้เล่นตัวละครตัวใหม่กันเร็วยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าจะได้มีอะไรทำกันไปก่อนไปพลางๆจะได้ไม่ต้องมานั่งจับผิดสร้างเรื่องดราม่าด่าพวกเราอะไรเงี้ยนะอันนี้มุม dev นะอารมณ์แบบเอาตัวใหม่ไปเล่นกันก่อนละกันจะได้ไม่ต้องบ่นเยอะนะครับก็ลัดคิวนั่นเองนะครับ Yinlin จะมาในวันที่6นี้นะครับ จาก plan เดิมคือวันที่13นะวันที่6นี้อัปเดตแล้วนะครับกับตู้ Solitary Path นะครับเป็น Resonator Yinlin พร้อมกับ feature อาวุธประจำตัวนะครับก็จะมีตู้อาวุธมาด้วยนั่นแหละเนาะแล้วก็ตัวของกิจกรรมในครึ่งหลังต่างๆนะครับก็จะทยอยอัปเดตลงมาเลยนะครับในวันที่6นี้ซึ่งตัว patch เวอร์ชัน 1.0 เนี่ยมันจะอยู่ถึงวันที่28นี้เท่านั้น ซึ่งถ้าตามกำหนดเดิน Yinlin เข้า13เนี่ยก็ เหมือนจะต้องผ่านไปอีกเยอะอยู่เนาะกว่าที่จะเปลี่ยน patch นะครับก็เรียกว่าเป็นการเร่ง patch นั่นเองนะครับ แล้วก็ใน patch 1.1 เนาะเขาก็จะ introduce มาให้เลยครับก็แน่นอนนะครับชื่อ patch ว่า Thorn of Eon และก็มีแผนที่ใหม่นะครับตัวของภูเขา Firmament รวมถึง2 Resonator ที่หลุดมาก่อนหน้านี้เนาะก็คือจินซีและชางลี่ยังไม่รู้ตัวไหนมาก่อนแต่ด้วยข้อความที่ขึ้นจินซีขึ้นก่อนชางลี่มาหลังนะครับแล้วก็มีบอสตัวใหม่ด้วย ชื่อว่านี้ต้องอ่านว่าอะไรอ่ะจิ๋วหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจใครรู้เรื่องภาษาตรงนี้ ขอหน่อยนะครับ คอมเมนต์หน่อยนะ <laughs> มีบอสใหม่เนาะเพราะว่ามีพื้นที่ใหม่นะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นบอสที่เราต้องไปฟาร์มเอาวัตถุดิบมาอัพ2ตัวใหม่นี่แหละนะครับก็นี่คือคร่าวๆไปให้ของ 1.1 นะครับ ก็คือจะมาเร็วแล้วก็เป็น 2 ตัวนี้ ใครที่รอทั้งคู่อยู่นะครับ ก็จะได้ยนโฉมได้เล่นกันไวขึ้นด้วย เพราะว่าเขาเร่ง patch นั่นเอง ซึ่งการเร่ง patch นี้นะครับทีมงานไม่ได้เร่งเปล่าๆนะเร่งแล้วก็ ชดเชยให้ด้วยนะครับ ชดเชยค่าการเร่ง patch มีที่ไหนวะเนี่ย <laughs> ชดเชยเร่ง patch ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้Radiant Tide กัน 10 ลูก ก็เปิดตู้ตัวละคร limited นั่นเองเผื่อคนบ่นเอ้ยมาเร็วมาเก็บเพชรไม่ทันเอาไปเลย 10 ลูกจบๆกันไปนะครับ ก็วันที่ 3 นี้นะครับเราจะได้Radiant Tide กันแล้วนะใครได้มาก็คิดหน้าคิดหลังดีๆแล้วกันว่าจะเปิดจีอันต่อหรือจะไปกดตัวใหม่นะ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเป็นเรื่องของการ optimize อะไรต่างๆ และข้างล่างนะครับ เรื่องของ combat and control การล็อกเป้าต่างๆนะครับ เรื่องของประสบการณ์การได้สู้กับบอสที่มันบางทีเราแค่เข้าไปยืนขอบวงมัน aggro เราแล้วเขาจะปรับระยะการ aggro ของบอสให้นู่นนี่นั่น ตรงนี้ไม่ลงลึกแล้วกันเนาะดูแล้วไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ มีอันนี้มาดูกันเอาเองแล้วกันเนาะเรื่องของการใช้ controller นะครับทั้งบน PC บนมือถือมีการปรับปรุงเรื่องของ quality of life ของพวกเราต่างๆ นั่นแหละนะครับรวมๆข้างล่างเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีเรื่องของในร้านค้านะ ของในร้านค้ามันจะมีของหลาย ๆ ชิ้นที่มันไม่มี limit เนาะแล้วคนกดซื้อโดยที่ไม่รู้ไงเรากดขวาไปทีนึงคือมันซื้อหมดจนเงินที่เรามีเรียบร้อยแตกเงินศูนย์ก็เดี๋ยวเขาปรับให้ เดี๋ยวจะปรับจนมันมี limit เป็นรายสัปดาห์ให้นะครับกันคนไปกดจนเงินหมดนั่นเอง ซึ่งจริง ๆ ก็ไม่ทันแล้วแหละ คนที่เขาแตกพ่ายไปแล้วเขาก็เก็บตังค์กันใหม่แล้วเนาะอันนี้แต่เอาเถอะเดี๋ยวสักวันต้องมีคนพลาดอีกนะครับเดี๋ยวเขาจะปรับให้ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะอ่ะ ประมาณนี้เนาะเรื่อง performance อะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวมีการปรับปรุงแก้ไขกันไปเรื่อยๆนะในระหว่าง patch ในระหว่างการอัปเดตต่างๆ ทุกวันนี้ยังอัปเดตอยู่เลย นะอัพทุกวัน แล้วก็ตัวของอีเวนต์นะครับ Depth of Elusive Realm ก็ไอเจ้าคอนเทนต์roguelite ของพวกเราอ่ะเดี๋ยวจะมีการปรับ ในเวอร์ชัน1.1 นะครับ จะเพิ่มการมี buff เพิ่ม มีตัวละครที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ มี challenge ที่เยอะมากขึ้นมี mechanic ใหม่ด้วยก็เข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นนะคือไม่ใช่อีเวนท์ที่อยู่แค่ตอนเกมเปิดแล้ว อันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ถาวรของเกมนะครับ เพียงแค่เดี๋ยวมันจะปรับเปลี่ยนกันไปในแต่ละ patch เนาะสำหรับคอนเทนต์roguelite ที่เล่นแล้วแบบสนุกมากนะ ตัวละครแต่ละตัวที่เราเอาไปเล่นเนี่ย OP จัดๆนะครับ อ่ะทั้งหมดประมาณนี้นะครับแถลงการของ dev ก็เรียกว่า ถือว่าเป็นการ take action ที่โอเคนะ โอเคว่าการชดเชยหลาย ๆ อย่างมันอาจจะยังดูไม่คุ้มสำหรับในเรื่องของการแปลภาษาผิดเนี่ยคนที่เขาสูญเสียไปแล้วเนี่ยมันจ่ายเยอะถูกป่ะในการเปิดอาวุธมาชดเชยแค่นี้ ก็ไม่รู้ว่ามันเขาจะพอใจกันหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่เขาได้รับผลกระทบโดยตรงแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเขาจะมี ชดเชยซ้ำเติมให้กันเองหรือเปล่านะกับคนที่ได้รับผลกระทบเนาะแต่ว่าพวกเราผู้เล่นที่เล่นปกติของพวกเราภาษาอังกฤษกันเนี่ย ก็มีแต่win-win ครับรับรัวๆนะส่วนเรื่องของ bug เบิร์กอะไรก็รอทีมงานเขาแก้ไขให้เรื่อยๆแล้วกันเนาะอันนี้ผมทำ ใส่ในเท็กซ์สรุปเอาไว้ให้นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะอ่ะอีกทีหนึ่ง Recap เนาะก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่นะครับที่จะมีเพิ่มเติมเข้ามาเนาะได้รับวัสดุในการอัพ Echo เลย 2 เท่านะครับภายในระยะวันภายในวันที่ 10 นี้อันนี้เป็นเรื่องของการที่ว่า Echo มันใช้ทรัพยากรเยอะนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมเพิ่มให้แล้วก็มีให้เงินด้วย 1 ล้านนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็ประสบการณ์ Echo ก็พ่วงต่อมาจากประเด็นข้างบนนี้เลยนะครับที่จะมีอีเวนต์มาเพิ่มให้เราเนี่ยก็เดี๋ยวเขาแจกตัวของ Wave Plate ให้ด้วย 20 ลูกให้เอาไปแกะฟาร์มกันเพลินๆไปเลยนะครับอันนี้คือลูกละ 60 stamina นะไปคูณกันเอา เนาะปัญหาแปลผิดของภาษา Japan นะครับก็เดี๋ยวได้กาชาอาวุธกัน 5 ลูกนะครับกาชาตู้ limited อาวุธ แล้วก็กิจกรรม Over Dash นะครับที่ดูง่ายเกินไปก็เดี๋ยวมีกิจกรรมใหม่แถมมาให้นะครับอันนี้นานหน่อยวันที่ 13 เนาะแต่ว่ารางวัลของกิจกรรมก็ดีอยู่นะครับได้เพชรด้วยได้โคทองที่อัพ Echo อะไรก็แถมๆกันไปแล้วก็ตู้ตัวละคร Yinlin ที่หลายคนเลยรอคอยกันอยู่นะครับมาไวขึ้นนะมาวันที่ 6 นี้ แล้วก็กิจกรรมของครึ่งหลังเช่นกันก็จะตามมากันเรื่อยๆเนาะโดยที่เมื่อสิ้นสุด patch เวอร์ชัน1.0 ในวันที่ 28 เนี่ยอัปเดต patch ใหม่จะมีตัวละครใหม่พื้นที่ใหม่บอสใหม่ แล้วก็ต่อเนื่องกันไปนะครับที่ พอเร่ง patch แล้วก็มีแจกลูกกาชาให้กันด้วยนะครับ10 ลูกเอาไปเปิดตู้ตัวละคร limited กันนะแล้วก็ของในร้านค้านะครับที่มี unlimit รายสัปดาห์เนาะก็ปรับให้เดี๋ยวเป็นรายสัปดาห์ให้นะครับจะได้ไม่มีใครหลวมตัวไปกดซื้อผิดจนตังค์หมดกันอีก กิจกรรม Depth of Elusive Realm ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมีอัปเดตใน patch หน้าก็แสดงว่ากิจกรรมนี้อาจจะอยู่ยาวๆอย่างที่บอกกันไปเมื่อกี้เนาะแล้วก็ปัญหาบั๊กนู่นนี่นั่นตรงนี้ก็ผมไม่ลงลึกนะครับอย่างที่บอกไปนะไปอ่านไปตามกันเองแล้วกันมันเยอะอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้มี compensation อะไรให้เราแล้วไม่ได้มีชดเชยอะไรให้แค่รับทราบถึงปัญหาแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแก้ไขแก้นู่นแก้นี่ให้เรื่อยๆนะครับ สรุปอีกทีนึงนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะได้เงิน 1M นะครับเงินที่เอาไปใช้อัพนู่นอัพนี่ในเกมเราไอ Shell Credit นะครับ 1M เนาะแล้วก็กาชาอาวุธ limited 5 ลูกนะครับนี้ได้ภายในวันที่ 3 นี้แล้วก็ตัวละคร limited 10 ลูกก็ได้ภายในวันที่ 3 นี้นะครับส่วนกิจกรรมใหม่ก็รอเหมือนเมื่อกี้จะเป็นวันที่ 13 นะก็รอไปก่อนอ่ะ ก็เรียกว่าเล่นกันไปตามปกตินี่แหละเดี๋ยวจะได้ลูกกาชาเพิ่มกันแล้วเนาะก็เป็นแถลงการจาก Dev นั่นเองนะครับออกมา take action เกี่ยวกับปัญหาต่างๆในช่วง เกมเปิดนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ใครมีอะไรอยากเสริมเพิ่มเติมผมอ่านตรงไหนตกหล่นเรื่องของการอธิบายการแจกของรางวัลนู่นนี่นั่นก็มาแนะนำแก้ไขกันให้กับผมได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ